หวะไว้รอมึงโดยเฉพาะแล้วมานี่เด้อเพื่อนฮุกมานี่ผมกระแทกอีกหนึ่งทีจบแล้วแบบนี้จบเกมปิดตำนานอย่างไรอย่างไรมาดิ เอาแรมเปียบอกว่าอยากจะมีบทบาทบ้างโดนทุบทีเดียวหายถือว่าเอาเรื่องนะครับผมเดวเลอร์ตัวนี้ของเรานะฮะ แล้วโดนแล้วครับผม combo ในฝันโอ้โหอีกทีนึงเล่น combo ในตำนานโอ้โหเดี๋ยวว่าโดนแล้วหวดหน้าสั่นไปมึงรู้เปล่ากูเดวเลอร์กูปรับมาใหม่
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายนะครับผม วันนี้เราอยู่กับฮีโร่เดวลเลอร์นะฮะในการที่เราจะมารีวิวตัวใหม่นะครับเรียกได้ว่าถ้าต้นบอกว่าตัวใหม่ก็คือมันเก่งขึ้น นี่คือจะเป็นการปฏิวัติวงการไงก็มึงบอกกูว่ามันเก่งอะ
Hero of Devourer เออ Hero of Devourer ไป
ใช่ได้แต่ความจริงคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเก่งอะไรกันขนาดนั้นนะฮะเพื่อนผมบอกว่ามันปรับมาแบบ โคตรโคตรเก่งคือมันปรับมาอาจจะแบบไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับประมาณสัก2หน้ากระดาษนะฮะแต่ว่าหลักๆเลยสำหรับที่ผมมองมันก็อย่างนิดอย่างละหน่อยครับเดมเฮ้ย damage เพิ่มนิดเกาะเพิ่มหน่อยอะไรแต่ว่ามันเพิ่มทุกอย่างครับโอ้แล้วฮุกมานี่ผมก็โดนเฟียไปหนึ่งทีแล้วจะกัดไม่กัดโอ้เจ็บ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 กัดแม่งเลยครับผมแล้วนี่สู้คนนะผมเด้งสู้นะ เกือบตายอยู่นะฮะ ถือว่าเอาเรื่องนะครับผมเดวเลอร์ตัวนี้ของเรานะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูฮีโร่จบปุ๊บเดี๋ยวเรารีบ อธิบายเลยว่าแม่งเก่งยังไง แต่ถ้าแม่งไม่เก่งนะไอ้พายบอกไว้ก่อนเอ้ยแต่ว่า มึงฆ่า4ตาย0ก็ต้องเก่งแล้วนะ เอาเป็นว่าเดวเลอร์ครับผมนี่คือตัวที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ มีฮีโร่อย่างเดดวูดครับโอ้โหแล้วนี่เจอ ตัวปลอมตัวไหนตัวนี้นี่ฮุกมานี่มาฆ่าคนเดียวเอามาฆ่าคนเดียว ก็มีเดวเลอร์ครับผม มีเดดลิฟเอ้ยขออภัยมีเดดวูดนะครับผมมีวิสเลเยอร์แล้วก็เป็นดาร์กเลดี้รวมถึงทางด้านของเบเฮมอสนะครับ ทีมเราก็มีความ ที่เป็นตัว gank เยอะไม่ว่าจะเป็นเดวเลอร์ก็ gank ได้นะครับเดดวูดก็ gank ได้แล้วก็เป็น นี่เลยครับเบเฮมอสก็โคตรโคตร gank นะฮะตัวนี้ ส่วนตรงนี้ผมไม่รอแล้วมันยังไงเลงโอ้โหเดี๋ยวมันติดคีปไงแม่งต้องโอ้โห
พลาดเมื่อกี้ก็แบบ คือเมื่อกี้จะฮุกนี่เบเฮแต่เดวิดเขามาเข้ามาไงมันเลยถอย
มัน
จังหวะมันเลยเสียไปหน่อยนึง
เอาครับผมสำหรับอีกทีมหนึ่งครับผมมีเป็นเซอร์เซ่นะตัวปั่นป่วนตัวเขาเรียกว่าคลื่นไส้เลยครับผมเนี่ยปั่นป่วนเห็นแล้วปั่นป่วนแน่นอนครับผมเพราะว่าตัวเขาเยอะนะฮะ แล้วก็ยังมีทางด้านของ Shadow Blade ที่เป็น Hard Carry อีกมีฟลักที่สามารถ combo ร่วมกับหอยแล้วก็ แดมเปียได้ สำหรับหอย คุณผู้ชมไม่ต้องแบบว่าไปสงสัยเขาว่าเก่งหรือเปล่านะครับเขาตัวเขาโกงแล้วนะโอ้โหตรงนี้หวดแม่งเลยทำไมเขาถึงไม่ปล่อยให้มันเข้ามาลึกๆก่อนโอ้โหชิบหายแล้วตีไปก่อนหนึ่งทีครับผมนี่ครับแล้วเดินออกมาครับผมโอ้โหกดขวดกดมานากดทุกอย่างแล้วตัวนี้แล้วกันมึงเอาก่อนแล้วกันหนึ่งอุ้ย
ให้มิดเลย
พี่หอยเราเอาเรื่องยังล่ะพี่หอยกูบอกว่ายังไงยังไงโอ้ยรอดยากครับผม ความจริงเขาสามารถที่จะ ไปให้คีปฆ่าได้นะแต่ว่ามันก็ยากนะ เอาครับก็นี่เลยคือฮีโร่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ skill แต่ละอันละอ่ะต้นปะระหว่างตาย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่ะ
เสียงมอไซค์แถวบ้านกูแม่งดังว่ะแป๊บนึง
เออ
เอางี้เลยอะได้ยินไหมได้ยินไหม
<laughs> ไม่ได้ยินไม่ได้ยินมอไซค์
โอเคไม่ได้ยินโอเคงั้นจัดเลย
ไม่ได้ยินมึงไม่ได้ยินมึงเปลี่ยนมุกใหม่เดี๋ยวไม่ได้ยินมึง
นี่ก็ตี
<laughs> เอายอกยอกยอกเออไม่ได้ยินไม่ได้ยินโอ้ย
เดี๋ยว skill หนึ่งนะเป็น skill hook นี่ก็ มันก็ทำ damage ใช่ไหมกายภาพนะครับผมแรงมาก hook ได้ hook ใครก็ได้เพื่อนร่วมทีมก็ได้ส่วน skill สองเป็น skill
ปรับไหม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 
ปรับเดี๋ยวเราที่เดียวตอนปรับเนี่ยเอาแบบผ่านๆก่อน
อ่า
หนึ่ง skill สองเป็น skill ที่ปล่อยอ้วกมันจะ slow ทำ damage นะฮะ
อ่า โอ้ยตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริงอยู่นี่นี่หว่าตัวจริงอยู่นี่นี่หว่ากัดแม่งก่อนนะผมได้มาหนึ่งตัวก็ถือว่าคุ้มค่านะครับแล้วเดดบูดครับผมทุบไปนะฮะสนั่นบันไหวใส่ทั้งนั่งของแดมเปียนะครับผมคืนเคลงคืนเคลงหน่อยเพื่อนนี่ครับชาโดบอกแปลงร่างเป็นตัวแดงหน่อยตีเรากดดันนะผมด้วยความหนืดของอ้วกครับผมเราก็เจ็บเหมือนกันนะครับ
<laughs> เด็กๆไปน้อง
แลกเลือดแลกเลือด
skill สองปล่อยอ้วกทำ slow ศัตรูเห็นไหมแล้วก็ทำ damage ส่วน skill สามเป็นเพิ่มเกราะแล้วก็เวลาได้ assist หรือ kill ได้จะได้1 strength สังเกตเรามี 10แล้วเห็นไหม
อ่าฮะ อ่า
กูก็ไม่รู้ว่ามาไง10นะเพราะกู kill ไป9ตัว
ไม่มันอยู่ในระยะเปล่า
ulti เป็นการกัด อาจจะเป็นอย่างนั้น ulti เนี่ย
มันอยู่ในระยะรอบตัวใช่ถ้าคือมีคนตายอ่ะ อ่ะอันตีก็เป็นการนี่ครับผมกัดครับผม โอ้โห แม่งแหลมแม่งแหลมแม่งเหลี่ยมแม่งเหลี่ยม
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
สำหรับ ulti กัดแล้วก็ทำ damage เวทนะครับทำให้ทีมเดินไม่ได้ patch นี้ปรับมาอะไรมาบ้างเริ่มต้นเลยมาถึง
อ่ะฮะ
ได้เกาะเพิ่มขึ้นก่อนกายภาพจาก2เป็น 2.2 เหมือนน้อยแต่มีประโยชน์เยอะมากต้นเกม เพราะตัวนี้มันถึกอยู่แล้วส่วน skill hook นะฮะเวล1ใช่ไหมจากเดิมมัน90 damage อันนี้เพิ่มมาเป็น135ก็คือถ้าอัพก่อน
เออ
hook นี่คือแรงเลยนะต้นเกมแรงมากเวลาได้เลย
นี่มันต้องแบบนี้มันถึงจะปรับไปเยอะหน่อยเอ้ย90เป็น 135เยอะหน่อยสองมัน
นะครับผม ใช่ คือเยอะนะเยอะเกือบเท่าตัวนะใช่ไหม
ใช่ใช่สองเป็น2.2เนี่ยมันกว่ามันแบบมึงมันไม่เก่ง
มันเพิ่งเริ่มไงมันเป็นปู
อ่าต่อต่อต่อ
ส่วน skill ไอ skill หนึ่งลด cooldown ด้วยจาก14วิเหลือ12ลดเยอะนะเอาจริงๆมันมีผลค่อนข้างเยอะเลยแหละ
เออใช่ใช่ใช่อย่างเงี้ยเราเยอะ
แล้วก็ mana ใช้100ลงด้วยต้นเกมแบบว่าจาก110เหลือ100อัพเต็ม140เหลือ130ก็เดโวเป็นตัวแทงอยู่แล้ว mana มันน้อยถามว่าลดขนาดนี้10หน่วยมันเยอะไหมมันเยอะสำหรับการ
อ่า เยอะเยอะ
combo กับกัดเพราะว่ากัดบางที hook มากัดไม่พอ
ใช่ใช่ใช่
ก็10หน่วยก็ยุบเยอะละ แล้วก็ skill 3อันนี้คือของดีเลยครับปกติเดโวแม่งกันเวท4หน่วยเยอะแล้ว แต่ patch นี้ครับ5หน่วยเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ5หน่วยแล้วก็คือมันจาก1 2 3 4อ่ะเป็น2 3 4 5ก็คืออย่างนี้แล้วก็มีคาถาฟ้า
ที่ปรับมาใหม่เยอะชิบหายเลยเริ่มเยอะแล้วเริ่มปรับเยอะเกินแล้วตอนนี้
โห
แล้วโดนแล้วครับผม combo ในฝันโอ้โหอีกทีมเล่น combo ในตำนานโอ้โหเดี๋ยวว่าโดนแล้วหวดหน้าสั่นไปมึงรู้เปล่ากูเดวเลอร์กูปรับมาใหม่กูเกิดไงแล้วฮุกมาหวดนะผมนี่ครับ ตายอยู่ดีนะฮะ ชิบหายต้น combo อีกทีนึงไม่เอาเรื่องโคตรอ่ะ
รวบตึงว่ะรวบตึงว่ะพวกกูต้อง Black King Bar มางัดแม่งละ
เออ
ไอ้เซอร์เซ่นี่2รอบนะที่เมื่อกี้ที่แบบว่า wind walk แล้วแบบเหมือนจะรอดใช่ไหมเมื่อกี้
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ใช่ แต่เอาจริงๆเลยอ่ะ มึงเห็น combo นี้ไม่ใช่รอบแรกต้นตรงหน้าคองจำได้ไหมเพื่อนโดนกลิ้งมาแล้วก็มาเป็นพวงแบบเนี้ย
ใช่ใช่อันนี้คือตายคาตาเลยทำอะไรไม่ได้ด้วย
รอบหนึ่งแล้ว ใช่ อันนี้คือแม่งถือว่าเป็น combo แบบพื้นฐาน basic basic ที่เล่นไม่ได้ยากแต่ว่าแม่งโคตรเก่งเลยด้วยกลิ้งมาแล้วมาเป็นพวงเนี่ย <laughs> แล้วเป็นพวงคือพวงในที่นี้คือมีฟลักไง พอใครที่จะหนีหน่อยแม่งดูดครับผม แม่งรวบเข้ามาปุ๊บ พอรวบเข้ามาปุ๊บโอ้โหแดมเปียเอยเซอร์เซ่เองเอยชาโดว์เบดเองขอแค่ได้นัวเหอะ
โอ้เพิ่งเห็นฟักคิว 91ไอ้เล็ก
ใครนะ
มากฟัก91
เออว่า
นึก9เว้ยนะเว้ยคือกู11กูเยอะเลยนะแม่งหวดกูตบมาตบกูได้เลข9อ่ะ
เออ เออว่ะ เขาคงมา combo กับ
เอ้ยแต่เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า
เซอร์เซ่เอ้ยเขาคงมา combo
วิธีปราบไอ้พวกฟัก combo ฟักไก่หอยเนี่ยปราบยังไงคือแก้ไม่ยากมึงหันไปมองเกาะกันเวทกูก่อนตอนนี้
ใช่ เฮ้ย19
อ่ะ
เชี่ย
อีกทีเป็นตัวกับเวทแทบจะ 100% เลย Shadow Blade นี่เป็นเวทนะต้นตอนนี้นะเพราะว่ามันตีกายภาพไม่เข้ามันต้องเน้น
เออ
damage จาก skill หนึ่ง
โหแต่ว่าไอ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ตัว ฟักนี่โคตรโคตรเก่งเลยนะเว้ย
เฮ้ย
นี่ผมฮุกมาก่อน
เพื่อนเมื่อกี้
เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ครับไม่โดนไม่เป็นไรครับ คือมันก็เล่นเขาก็เล่น combo คู่กันแหละฟักกับหอยนั่นแหละเก่งจริงครับ9 kill นี่ไม่ได้กระจอกนะครับโคตรเยอะเลยแหละ แสดงว่าเขาก็มาคู่กันฮะเราก็ต้องหาระยะผมแล้วฮุกมานี่ครับผมแล้วมาด้วยครับผมได้หอยมาด้วยนะฮะ โอ้โห ยิงไปก่อนแล้วหอยกิ้งกิ้งปั่นปั่นนะผมนี่ครับเดวเลอร์เราโดนนะผมอุ้ยสู้ยากแล้วตี โอ้โห ต้นมึงคนเดียวต้นโอ้โหว้าวด้วยอุ้ย
โอ้เยอะเลยว่ะ
เอาแล้วไอ้ต้นมึงบอกแล้วเอาไงอ่ะกูขอฟังหน่อยอ่ะกูให้มึงเหลาเลย
คือตอนนี้ต้องมี
กูอยากจะรู้ว่าจะแก้ยัง ไง
Black King Bar ก่อน ต้องมี Black King Bar ก่อนถ้าจะเล่นจริงๆนะเพราะว่า stun เยอะมากตัวมันไม่ตันหรอกมันเป็น
อ่าฮะ
damage แบบเวทจุกจิกอะ
เป็นเวทเวทจุกจิกเวทรำคาญอะแบบพวกฟักกระดูกกระดิกอะไรอะชาร์เบตกับสตันอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
หอยปล่อยน้ำอะไรเงี้ยใช่ไหมเวทแบบ
ใช่
ขมุกขมัวเอาง่ายแดมเปียเฟียอย่างเงี้ยไม่ได้แรงแต่ว่าแม่งรำคาญอะ
มันคือมันทำให้เราเดิน
กลับมาแล้วครับผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีอุบัติเหตุเรื่องของอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยนะครับผมวันนี้เราจะกลับมาครับผมกับการรีวิวอินเทอร์เน็ตยากไม่มีสปอนเซอร์ไม่มี วันนี้นะ
รอสปอนเซอร์เข้าก่อน
หยอกครับผมไม่มีนะครับผมคืออินเทอร์เน็ตมีปัญหานิดหน่อยแต่ว่ากลับมาแล้วนะครับก็ต้องมา ตอบคำถามมาแล้วว่ามึงจะแก้เกมยังไงในเกมที่เรากำลังจะแพ้แบบนี้นะฮะกับการที่อีกทีมนึงแม่งเล่นดีมาก
ตึงมากตึงจัดเลย ก็จากที่ดูแล้วนะครับ
ตึงดิ
ฟาร์มกันไปก่อนรอ The Dark เกิด คือ The Dark กูไม่มีของเลยมึงดูดิ Rune Cleaver ดาบแดงคือมันไม่มีของกันเลยมันไปไม่ได้โดนแค่โดนรวบก็ตายแล้วอะใช่ปะล่ะก็ต้องรอ
อ๋อ แค่โดนน้ำหอยกระเด็นก็ตายแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่มันต้องมีชังเฮด ก็ฟาร์มกันไปก่อนช่วงนี้ก็นั่นแหละฮะ def กันไปหาจับเพราะอีกทีมันจากที่ดูแล้ว carry เขาอะ ยังไม่สุดนะ
อ่าฮะใช่เฮ้ยจับเอาแล้วครับผมนี่ครับตัวนี้ต้องเอานะครับผมอุ้ยชิบหายตัวปลอมกูนึกว่าตัวจริง โอ้โหนึกว่าตัวจริงเฮ้ยนี่เซอร์เซ่ฟัก อันนี้ตัวจริงไอ้ต้นไอ้เวนชิบหายตัวจริงเสียงจริงโอ้แล้วเบมอสบึ้มสวยผมชนี้แล้วรวบมา
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เหมือนกันนะผมแล้วละลายทางด้านของฟักก่อนเลยผมแล้วนี่ครับเซอร์เซ่พยายามจะก๊อปผมแล้วฮุกมานี่ก่อนครับแล้วตีแล้วเรียบร้อยแล้วทุบทำลายครับผมทุบทำลายหายหมดนะครับผมรู้จักเปล่านักทลายใต้น้ำนี่เป็นไง
เรียงบ้าหรือเปล่ามาห้าแล้วศพเรียบ
ชื่อโคตรเท่แล้วจัดทางด้านของหอยต่อหอยแล้วกันไม่สนแล้วครับผมตรงนี้แล้ว
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
มาระยะนี้แล้วเก็บไปหนึ่งแล้วเด็กมาดิครับผม
ฆ่าไปสามแล้วเหรอ
เฮ้ยเอาหมดนะครับอยู่ๆก็หมดเฉยเดอะดักเลยที่กูดันบ้านเลยครับทีนี้ เอาได้บาแลกปะน่ะมึงว่าได้ปะวะ เฮ้ย
ไม่ได้เลยชาโดว์ไม่มา
โอ้โห เอามาเป็นทางด้านของ ชังเกิลเฮดคือชิ้นเดียวคืออยู่เลยนะพูดถึง
คือถ้าสมมติว่า
โอ้โหตายว่ะสู้ไม่ได้
อีกเข้ามาใช่ไหมเชลช็อคหรือฟ้าเข้ามากดได้ก็ ไม่น่าตายแล้วแหละเพราะตัวเราอีกทีมันเดินเวทหมดเลยนะ
เดี๋ยวดาร์กกูก็ไปโดนชาโดว์เบดฆ่าอีกชิบหายเอ้ย แต่ใจมันนักเลงไงมันต้องสู้ไง บางทีเขาหนีไม่ทันแล้วครับ อ่ะไม่เป็นไรครับผมเอาต่อฮะตอนนี้ทีมเราก็ค่อนข้างที่จะสู้ได้ครับ22-20ครับผม ส่วนเราเนี่ยมั่นใจครับผมว่าเอ้ย The Devourer ของเราคือตัวที่ จะมาเปลี่ยนเกมนี่ Hero of Devourer <laughs> ไม่ห้าวเหมือนตอนแรกเลยวะ เอาครับมีการซุ่มโป่งกันในป่านะครับ ซุ่มโป่งกันในป่าไม่รู้จะมาตีอะไรครับผมตอนนี้กำลังบุกตีนะฮะ โอบล้อมผมกำลังจะกระทืบคีปกันเหรอเนี่ยโอ้โหสุดยอดว่ะ ล้อมคีปแล้วว่ะ สุดยอด
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอ้โห เอาไงดีเพื่อน
กูเนียนเลยดีกว่ากันบ้านเลย
ก็กำลังซุยกันเราไม่สนนะผมดันบ้านครับเขาก็พยายามจะขึ้นบ้านครับเราก็โยกบ้านสู้ครับผม โยกบ้านสู้นะโยกบ้านสู้นะครับ ไม่สนนะผมไม่สนครับตรงนี้ โอ้โหเฮ้ย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ได้บ้านฟรีด้วยเอาอ่ะเฮ้ย เขาเลือกที่จะขึ้นเลยครับไม่กลับมาแล้วนะฮะ อ้าวยังไงเราค่อย warp ไปก็ได้ครับไม่รีบครับไม่รีบครับ เราก็ดันบ้านเร็วอยู่นะเอาดิมาดิมาดิโอ้ยดูนะครับผมมันโดนครับเดดบุดวิ่งทุบแล้วครับผมแล้วฟักรวบครับผมนี่ครับมาครับเรารอหาจังหวะโค้งๆครับผมแล้ว ulti โดยเดดักนี่เราฮุกมานี่โอ้ไม่โดนนะผมโอ้ไม่เป็นไรตัวหลังยังได้อยู่เอา
เฮ้ย
Shell Shock ก่อนก็แล้วกัน
ป้อมไอ้แดงโดน ซ้ำแล้ว
Shell Shock ก่อนก็แล้วกันมึง เอาแล้วนี่ครับผมเจอพอดีครับผมเซเซ่สวัสดีเพื่อนจะไปไหนแล้วโอ้ตัวจริงเสียงจริงนี่ว่าขอกัดหน่อยละกันนี่ฮุกแม่งเลยครับผม
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เฮ้ยได้ว่ะ โอ้โหผมบอกเลยว่าตอนนี้คือ ไม่กลัวใครทั้งนั้นแล้วนะครับผม โอ้โหยิ่งสกอร์ของทางด้านของ Shadow Blade ค่า2ตาย9เนี่ยยิ่งไม่กลัวเข้าไปใหญ่นะครับ เอาว่ะดีแดมเปียอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่คือมึงจะไปฆ่าชาโดว์นะเนี่ย หรือเอาไง
เดี๋ยวถอยก่อนรอ
ถอยทับก่อนถอยทับก่อน
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เฮดมาเจอพอดีผมเจอผมว่าหนึ่งสู้กันแล้วครับผม1-1โอ้โหเฮ้ยสู้ได้เฮ้ยยังไงอย่างนี้แน่เลยที่รอบที่แล้วที่มันแพ้เนี่ยกูว่ามันอย่างนี้แหละ โอ้โหโอ้โหได้นะอย่างนี้ได้โอ้โหสู้ต้องสู้
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
มันยืนวัดกันแบบโคตรเอา
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้ากันตบเรียบ
ยืนวัดไปเลย อุ้ยแล้วฟักมาพอดีผมว่านี่ครับขอยืมหน่อยแล้วกันนะฟักเพื่อนกัดก่อนแล้วต้องทุบเพราะผมหอยพยายามจะกิ้งนะผมเราชังเฮดทันนะเอ้าไม่กิ้งกูเฉยเลยเอาเฮ้ย โอ้โหเปลี่ยนเป้าหมายเลยเพื่อนนี่ครับผมว่าทุบครับผมฟักทุบสองเรียบร้อยหายครับผมฟักหายแล้วนี่ครับผมมานี่ดิมึงได้ข่าวว่าเก่งเหรอฮะเมื่อกี้ได้ข่าวว่าเก่งเหรอฮะได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอฮะนี่ไงเราแดมเปียมาฟรีครับผมแล้วไงว่าใครแคร์กูไม่แคร์มาปั่นโอ้โหปั่นโค้งๆเหรอมานี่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  กลัวที่ไหนเรามีเฮดเลยไม่ได้กลัวอยู่แล้วเลยก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ได้กลัวไงครับ อะไรแดมเปียโอ้โหนี่คือไม่ขนามือนะกัดไปก่อนนะผมคนเดียวแล้วนะตอนนี้ล่าสุดโอ้โหว้าวไม่ไรไม่ว้าวไม่เป็นไร
ไม่โดนด้วยทั้งคู่เลย
ไม่เป็นไรตีธรรมดาก็ได้ว่ากูตีธรรมดาก็ได้
แหมมันจะหอมฉุย
เฮ้ยชาโดอีกแล้วชาโดโอ้โหเจ็บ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 
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เรียบร้อย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อัปเดต item มานิดนึงครับผมบัตรบอลกำลังมานะครับตอนนี้ item เราคือเต็มสูบแล้ว ถ้าถามอีกสัก2ชิ้นก็คงต้องเป็น heart พวกอะไรเงี้ยแหละเพราะยิ่ง strength เยอะตัวนี้ก็ยิ่งโกงนะครับ โอ้ยทีนึงขึ้นบ้านเราเลยเหรอ อ๋อเป็นตัวปลอมครับผมเพิ่งสังเกตครับเซอร์เซ่ตัวปลอมฮะ โอ้จะต้องระวังนะเซอร์ตรงนี้สู่หวดกันแล้วนะครับผมโอ้แล้วเป็นชาโดด้วยไง โอ้โห ใจเย็นก่อนถอยกำลังก่อนเดอะดาร์กไม่อยู่แล้วฮุกมานี่ครับไม่โดนครับโอ้ยโดนอยู่โอ้แล้วได้ด้วยนะครับผมตัวสำคัญด้วยนะครับอือหือ เอาแล้ววะเอาแล้วเหลาเอาแล้วเหลา เฮ้ยได้ตัวสำคัญอยู่นะครับตัว Shadow Blade นี่ตัวน่ารำคาญเลยนะเขามี stun แล้วเขาก็มี ความถึกเกินอ่ะ ที่ผ่านเลนกลาง เลนกลางคือเยอะมากครับผม
เปลือง
รอไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน คีบเข้าด้านบนนะผมเรายังไงยังไงเลงโค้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 งมึงโค้งโค้งแบบหน้าหัง
อือหื
โค้งโค้งแบบหน้าหังไม่ได้วะหน้าหังกูยังไม่มาครับผมรอก่อนครับโค้งโค้งไม่ทัน
อ
แต่เซอร์เซ่นี่คือป่วนนะป่วนนะปั่นป่วนไปเรื่อยนะ เดินไปทั่วเลยนะครับ มึงจะปั่นป่วนไปแล้วนะเซอร์เซ่เคลียร์ก่อนครับเคลียร์วอร์ดก่อน มาเยอะเลยทีนี้เริ่มมาเยอะเลยอ่ะเริ่มมาเยอะตัวจริงนะน่ะ ขึ้นบ้านไม่ไหวครับผมต้องฮุกออกมาก่อนครับ นี่มานี่อุ้ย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  ไม่เป็นไรมานาเราไม่จำกัดอยู่แล้วครับ เฮ้ยจะยืนอย่างนี้รอไปก็เสียเวลานะเว้ยต้น บอกเดดวูดวิ่งตุบวิ่งตบเลยไม่ก็ให้เบเฮตันแล้วมึงก็ฮุกดีกว่า หรือจะเอาไงครับผมรอดูสถานการณ์ก่อนนะฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะเดินเกมกันแบบไหนนะครับหรือว่าจะลอยไปเรื่อยๆ
ไปเล่นไปตีก่อนครึ่งหลอดก็ได้ ครึ่งหลอดอะกำลังดี
ไอ้ลิงจ๋อ
โอ้โหไปเอาของมา
เอ็งอย่ามาทำซ่า
แล้วเปิดแล้วโอ้โหยัง
นั่นเนี่ยมันหลอกให้กด
ไม่
back เว้ย มันหลอกมันหลอก
อ๋อ
ไอเด็กคนนี้มันสองรอบแล้วมันจะให้กูกด back แต่กูรู้ไงมันไม่เข้า
ไม่ใช่มึงกดแบบ BKB คือจบเลยครับผม
ใช่ให้กดเล่นไง ฮุกหลอกมันได้ฮุกหยอกไปอะไม่ต้องฮุกให้โดนอะ
ครับผม
แม่งให้ฮุกโดนเฉย
อ้าวมานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิตัวจริงด้วยเนี่ย
ตัว สวยคือถ้าฮุกอะ
ลั่นให้หน้าสั่น
ห้ามฮุกตัวแทงมาทำไงก็ได้ฮุกไม่ต้องโดนก็ได้เน้นป้อมให้แตกก่อนแล้วค่อยเล่นจริง ฮุกแบบ Shell Shock เข้ามาทีเนี้ยชิปเลยชิปหายเลยมันจะ ตามกันมาเต็มเลยแล้วเราฆ่ายาก
ใช่เชลช็อคมันจะทำให้เสียจังหวะด้วยมันกลิ้งได้
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
โอ้โดน เอานี่ของจริงอะเดี๋ยวก็ตายจริงอะเดี๋ยวของจริงก็ต้องตายจริงอะเดี๋ยวเพื่อนเอ้ยมาดิครับผมเราดูครับผมเดินหนีกันฮะชาโดว์เบดยังอยู่ครับแล้วเขาก็โดดเพื่อนเราโอ้โหแล้วมีการระเบิด ulti ครับผมเราต้องหาจังหวะอยู่นะฮะโอ้โหเลือดไม่พร้อมเอาไงดีวะ โอ้โห สู้ไม่ไหวครับผม เฮ้ยหรือว่าไปเลาะขานี่ว่ะชาโดว์เบดดีกว่าผมไปเลาะขาชาโดว์ดีกว่าฮะ
โอ้โห แม่งถึกว่ะ
ไม่ไหวว่ะต้นใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ฟักจะมาเปล่าโกฟักอะ
ว่าต้องให้เลนกลางชนก่อนเนี่ยเลนกลางชนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเลนกลางชนปุ๊บมันจะไปเอาเลนกลาง ถ้ามีการสู้แล้วต้นข้างบนตรงกลางสู้แล้วมันจะไปเลนกลางกัน มึงก็เอาได้ชาโดว์เบดอะตอนเนี้ย
That felt good, didn't it?
ถ้ามันไม่ใช่ตัวแดงมันเล่นได้นะเป็นตัวแดงฆ่าไม่ได้
เอาชิบหายแล้วโดนหมากัดอีก
นั่นไงหมากัด
วาร์ปเลยดีไหมหรือยังไง ไม่สนนะผมวิ่งก่อนฮะ
ยังต่อไม่ต่อยังไม่กลับ
ว่ามันมาแล้วว่ะเจอแล้วว่ะ โอ้โหแรงด้วยนะครับแรงด้วยนะครับนี่ โอ้โหมึงก็ไม่กลับมันก็ไม่กลับต่างคนต่างไม่กลับโอ้โหแล้วหวดกันหวดมา
คือเราถ้าสู้จริงๆก็สู้ได้มีบัตรบอลไงเลยไม่ต้องกลัว
แต่ว่ากลัวโดนลุมใช่ไหม
ใช่ถ้ามาสองตัวเนี่ย
เป็นกูก็คิดว่ามึงกลับแล้วที่ผายโดนหมาขนาดนั้นมันเปิดแมป ไม่กลับด้วยครับ ใจนักเลงเกิน เดี๋ยววิ่งกลับบ้านก่อนนะขึ้นบาร์แหลกดีกว่าปะ จะขึ้นยังไงดีครับคุณผู้ชมครับ อีกทีมันก็เกิดนะ11 ตาย 4นะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าตึงชิบหายตึงเกินอะตึงเกินอะ
Hot streak.
เอาว่า เดอะดาร์กเรานักเลงจัดว่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะเสียคองครับผมมันก็ต้องใช้มันคุ้มนะผมอุ้ยอุ้ย
What a pimp. Double tap.
โคตรเอา จะเสียคองเนี่ยก็ต้องคุ้มหน่อยอ่ะ เสียคองแล้วเรียบร้อย เฮ้ยเก็บ2นี้ได้คุ้มเลยเนี่ย มาดิครับผมมึงจากตัวจริงมาตัวจริงโอ้ยนี่ครับผมมาแล้วครับผมเฮ้ย
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เดอะดาร์ก MVP เนี่ยเอาโทเค็นเอาเฮ้ย
เกิดอีก <laughs> โคตรสวย
<laughs> ไม่ตาย โทเค็นก็ใช้บ้างไง เฮ้ยต้องรีบไปดีกว่าปะ แล้วขึ้นเลยตอนนี้มันตายเนี่ย2คน28 วิจะขึ้นครับผม28 วิจะขึ้นได้หรือเปล่าครับ20 วิแล้วครับ จะโถมมั่วก็ไม่ได้เดี๋ยวแพ้นะครับ มาแล้วเกาะกระดูกไป ยื้อกันมานานแล้วที่ผายขึ้นยากขึ้นเย็นเหลือเกินโอ้โห กูไม่รอแล้วนะครับไม่รอแล้วนะครับตอนนี้ เดดลิฟบอกว่าเอ้ยเดดบูดบอกว่ากูรอในป่าอันนี้ตัวจริงว่าตัวปลอมครับผม ไปยังไงคลิปขึ้นบ้านนะผมแล้วเขาก็เคลียร์บ้านได้ง่ายไงเขามีตัวเคลียร์คลิปง่ายครับผม เราต้องรอผมฮุกมานี่ครับผมโอ้ไม่โดน โอ้เขาตัวเคลียร์คลิปเยอะเหมือนกันน่ะ โอ้โหแล้วโดนนะผมโดนเป่าครับผมชาโดว์ตัวจริงด้วยเนี่ย เฮ้ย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 
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
อ่ะให้เขาไปเนียนบ้านนะผมไปเนียนกลางครับขึ้นไม่ไหวว่ะ ใช่ปะตรงๆไม่ไหวใช่ปะ
ต้องโผล่มาเดี๋ยว ถึงทุกตัวเลยว่ะถึงทุกตัวเลยนะเอาแดมเอาเซอร์เซ่เล่นได้อยู่
ถึก มันก็ไม่อยู่หลังไงแดมกับเซอร์เซ่ มีอย่างหนึ่งคือขึ้นแม่งตรงๆอ่ะ ขึ้นแม่งตรงๆเลย
ดันสองทางอะเดี๋ยวนะไม่อยู่เฉย
ก็ยากดีอ่ะ ใช่ โอ้แล้วนี่ครับผมมาแล้วครับผมตามคำเรียกร้องเมื่อกี้มันทำได้แต่รอบนี้มึงโดนแล้วไงเปิดเหรอเปิดเหรอเปิดโอ้แล้วดูโดนนะผมนี่ครับฮุกไปตรงนี้แล้วตีครับผมมานาหมดไม่เป็นไรผมดูตัวยังอยู่ก็พอโอ้แล้วเขาก็แทกไปด้านหลังครับตอนนี้แล้วกด
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
regen ได้อยู่นะแล้ว regen นะผมเลือดกำลังจะเต็มครับผมตรงนี้แอบมาก่อนดูสถานการณ์ดูด้านเราโหแล้วเลือดกำลังจะเต็มแล้วก็หาจังหวะมานี่มานี่โอ้โหว้าวไม่เป็นไรครับผมตอนนี้แล้วยังอยู่นะตัวจริงเสียงจริงตรงนี้แล้วเป็นหอยเอาไงเอาฟักก่อนแล้วทุบฟักแม่งทุบเอาเดมีชังกันเฮดด้วยผมไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะผมมาเลยครับผมเก็บจังหวะไว้รอมึงโดยเฉพาะแล้วมานี่เพื่อนฮุกมานี่ผมกระแทกอีกหนึ่งทีจบแล้วแบบนี้จบเกมปิดตำนานอย่างไร
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
Too hot for you?
มาดิ เอาแรมเปียบอกว่าอยากจะมีบทบาทมากโดนทุบทีเดียวหายเลยครับผม
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปโอ้ไม่รู้จัก
โอ้โหแรมเปียทีเดียวหน้าสั่นนะผม
ตบกูยังลูก
มึงมานี่ดิมึงซื้อเกิดอีกแล้วเหรอฮะ
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยโบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
กิ้งเก่งกิ้งเก่งโอ้โห มานี่มานี่โอ้ไม่โดนไม่เป็นไรครับผม
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ย
บาแลกได้ก็คุ้มอยู่นะฮะ
ทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยบ้านมึงอยู่ฝั่งนี้กูไม่ได้เดฟบ้านให้มึงนะเฮ้ยมึงผิดบ้านเอ้ยเอ้ยบอกมาดิว่าเอ้ยมึงไม่ได้อยู่บ้านอยู่ฝั่งนี้มานี่นี่ไปไหนไปไหนโอ้โห
โอ้โหกูติดลุง
มึงนี่กวนตีนจริงๆมึงนี่มันกวนตีนจริงมึงนี่มันกวนตีนกูจริงๆฮะ
That felt good, didn't it?
ฮุกไกลว่ะเฮ้ยเล็กเล็กกับฟ้าแม่งสุดว่ะ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ยังแจ๋วว่าฮุกหนึ่ง
โคตรใจ โคตรใจดูมานี่มานี่อย่างไกลครับผมแล้วกัดครับผมแล้วหวดหวดแล้วนี่ครับผมเรียบร้อยครับ
เอ้าเฮ้ย ไกลดีว่ะแล้วแบบ9 วิเองนะเว้ยทุกคน
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวบอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
มานี่ ไม่โดนไม่โดนว่ะ
แต่จะถอย เฮ้ยได้2แล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วออกล่างจบเลย เลย
ความจริงกว่ามัน ไหลต่อยังได้เลยนะต้น กำลังมัน
ไม่พอเดี๋ยวมันจะไม่มีฮุกไง
ออกเป็นอะไรครับผมชิ้นสุดท้ายครับได้เห็น6ช่องเลยว่ะ ดาบ3สีมันนี่จะแสงครับผม ก็ออกดาบน้ำแข็งมาก่อนเอาถึกๆไปนิดนึงถึกเสร็จปุ๊บก็ตีสโลว์ด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นดาบไฟวิ่งเร็วไว้หวดประมาณนี้ครับผมเซต item นะครับ นี่ก็เอาจริงๆเลยคือแป๊บเดียวก็จบแล้วล่ะ โอ้โหเอาไปด่าทีมกันแล้วเขาด่ากันแล้ว เขาด่าทีมกันแล้ว <laughs> ใจเย็นน้องสาวใจเย็นเดี๋ยวเราขึ้นบาแลกให้จบให้
คาราฟ้านี่มันปรับมา
มาครับ
hook ไกลขึ้นด้วยนะอันเนี้ย
เอาเหรอดาตาฟ้านะ
ใช่ใช่ไกลขึ้นมาก
เออใช่ นี่ไง
จัวสัวไปก่อนสัวไปก่อนไปเรื่อยอ่ะว่า
อะไรเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาให้ชัวร์
แนะนำเลยถ้าแบบจังหวะขึ้นบ้านเนี่ย hook ไปเถอะ จริงๆถ้าได้คือคุณชนะถ้าไม่ได้ก็ hook ใหม่
เออใช่
จริงๆไม่มีเสียไม่มีข้อเสียเลยเนี่ย hook ไปเถอะ ถ้าได้มาก็คือคุณชนะแน่นอน โอ้ยเหมือนเขาไม่กันแล้วว่าเขาอยู่ในน้ำพุ
ยังอยู่แถวนี้แหละ
มันไม่มีใครให้ hook เลย
อ๋อนู่นเออว่ะ นี่ไงนู่นไงนู่นไงตัวเกิดอยู่
Kinky.
นู่นไง
That felt good, didn't it?
แล้วจบครับผม ยังไงฮุกมานี่ออกมานี่ก่อนเพื่อนห้าวเหลือเกินที่ผาย ห้าวเหลือเกิน เฮ้ยตัวอะไรกระโดดเมื่อกี้เนี่ยเบมอสครับผม นี่ครับเขายังเลือกอยู่นะครับเราก็ฮุกมานี่เอาโดนด้วยนะโอ้ดูคีปที่ผาย
โอ้โหโดน กิฟ
โอ้โหมาแบบเสียงดังอึก กูก็นึกว่ามาแล้วไง
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
แล้วจบแล้วครับผมนี่ครับ ไม่เดฟแล้วนะครับผม
โอ้โหมีแต่ตัว
ไม่สู้แล้วนะครับ
เขาไม่กันแล้วอะ
ใช่ 20 คิวตาย
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงบอกปูนได้อะไรเนี่ย
20 คิวตาย4 ครับผม assist อีก 11 นะครับผม
ใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้โห GPM นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ720ครับผมเยอะจัดๆนะสำหรับตัว เลนกลาง720นี่เยอะแล้วอ่ะจริง มานี่จะไม่ลืมบุญคุณโอ้โหหายเลยครับผม
หอมฉุย
จะไม่ลืมบุญคุณนะผมชาโดจะไม่ลืมผู้โดนดูดเข้าไปผมแล้วยังเดือดนะผมตรงนี้เราวิ่งหนีออกมาก่อนชิบหายแล้วสถานการณ์เจ็บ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 แต่ว่าเลือดจะอยู่มานี่เดี๋ยวฮุกคีปแม่งเลยเดี๋ยว
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมกูฮุกคีปวะเนี่ยชิบหายแล้วไปตีเนี่ยไปรัด
Domination. That felt good, didn't it?
โอเคได้อยู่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 แล้วตัวสุดท้ายผมฟักมึงมานี่ฟักฟักพยายามจะหาจังหวะหาหลบหาจังหวะหลบแล้วมึงมานี่ดิมานี่ดิฟัก
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
22 คิวครับผมเพิ่มอีกแล้วนะฮะ GPM 750ครับผมแล้วน่าจะจบแล้วแบบนี้ฮุกหน่อยไหมฮุกหน่อยแล้วโค้งเอ้ยไม่ต้องแล้วโอ้
I like it.
โหมึงก็เปรี้ยวเหลือเกินที่ผายตายซะ โอ้โหไม่ตายด้วย
Someone likes to get spanked.
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
รอนะครับผมนี่คือจบแล้วนะครับก็เอาไปเล่นกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรู้มันปรับอะไรบ้างเดี๋ยว
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
จะขึ้นที่หน้าจอไว้ให้นะครับว่ามันปรับอะไรแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเราจะเอาขึ้นแล้วเราก็จะไม่ให้คนดูอ่านครับเพราะว่า
ไกลมากเลยนะนี่คือไม่
มันจะ อ่านง่ายมันอ่านง่ายใครก็ไปอ่านกันง่ายนี่ก็ได้อย่าไปอ่านเลยครับผมยาวเกินครับดูคลิปเราก็พอนะ
เลยนะ
หลอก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 วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสูสละบ๊ายบาย
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ สตรีมสดทุกวัน 3 ทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย